บิซูมายิงลูกนี้โอ้โห ทอสาให้กับเปียเทคหลุดแล้วสันลูกนี้โอ้โหมึงเซฟได้อีก โอ้โหมึงก็เหนียวเกิน พวกเราฝึกซ้อมกันอย่างหนักผมประทับใจกับเด็กชุดนี้มากและผมคิดว่าเด็กชุดนี้จะพาไบรตันประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันโอเคนะบ๊ายบาย ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับโค้ชประหยัดได้พาลูกทีมอุ่นเครื่องไปแล้วสามนัดนะฮะโดยในแต่ละนัดก็ได้ปรับเปลี่ยนแผนทดลองทีมเพื่อหาจุดที่ลงตัวที่สุดนะครับและก็ได้มีการเสริมซานติเอโกแอคาซิบานะครับในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม มาเพิ่มมิติในแดนกลางอีกหนึ่งคนและอุ่นเครื่องรอบเซมิไฟนอลต้องเจอกับ พี เอส วี นะครับถือว่าเป็นงานยากของไบรตันเลย อยู่ที่แดนกลางนะครับ จ่ายออกมาทางตรงกลางแล้วก็ออกมาทาง ซ้ายนะครับแลมตี้แล้วก็แม็กซี่ซัดลูกนี้โอ้โห โดนทักทายไปก่อนครับ สิบนาทีไปแล้วนะ เออไบรตันเรายังไม่ได้บุกครับอ้าวพูดปุ๊บมาเลยจังหวะนี้แอคคาซิบามองมามีเปียเทคครับ แตะไปหนึ่งจังหวะโอ้โหแตะยาวไปนิดนึงเอาลาลาน่าล้มอีก พี เอส วี จะได้โต้กลับไหมลูกนี้มาครับแล้วชิปออกมาลูกนี้เวสเตอร์ว่าไงโอ้โหไม่ทันแล้วมีแลมตี้ซ้อนสวยครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ไปก่อนเอาเตะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเออจังหวะนี้ ตั้งสติตั้งสติ แลมตี้เอาล้มอีกโอ้โหขาแข้งอ่อนครับเตะติดกันหลายนัดแล้ว พี เอส วี มาอีกทีนึงโอ้โหยังบุกไม่หยุด มาทางขวาอีกทีครับลูกนี้จ่ายเข้ามาในกรอบเขตโทษอันตรายแล้วเวสเตอร์โอ้โหช่วยได้ทันครับนัดนี้เราจะใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะโดยใช้อดัมลาลาน่าเป็น ซี เอ เอ็ม นะฮะตัวรุกด้านซ้ายเป็นอัลซาเต้นะครับด้านขวาเป็นทอสซานะครับให้ทั้งสองฝั่งเล่นเป็นกองกลางตัวรุกหมดเลยนะครับและตรงกลางก็มีบิซูมากับอาคาซิบานะครับ back four ก็เป็นชุดเดิมนะครับสำรองนัดนี้มีโลคาเดียกับคอนเนลลี่นะครับเดี๋ยวจะลองกองหน้าคู่นี้ด้วยนะครับ พี เอส วี ขึ้นมาโอแล้วมาไม่มีใครกันครับเปิดไปติดคูคูเรย่ายังมาบล็อกให้ลูกนี้โอ้โหล็อกหลบแล้วเปิดเข้าไปลาฟามันยังดักได้ครับ แหม ลูกนี้เว็บสเตอร์ออกมาที่กับแลมตี้ครับ จะมาให้กับอัสคาซิบา ออกมาที่บิซูมาครับ บิซูมาเลี้ยงมาที่คูคูเรย่าอีกทีครับจ่ายมาให้กับลาลาน่าชิปมาให้กับอัลซาเต้คืนมาลาลาน่าแต่บอลยาวอีกครับโอ้โห พี เอส วี ขึ้นมาครับตรงนี้ โหต่อบอลกันดีเลยนะครับ บุกต่อเนื่อง ทำบอลกันทะลุช่อง ตรงนี้ยังเลี้ยงออกมาอยู่ครับ แล้วคูคูเรย่าปั๊มบอลไปได้ครับ จังหวะนี้ พี เอส วี มาอีกครับ กองกลางต่อบอลกันเนียนกริบเลย พี เอส วี เราไม่ได้ครองบอลเลยนะตั้งใจเลยครับบิซูมาตัดได้ครับแล้วเปียเทค จ่ายออกมาที่ลาลาน่าโอ้โห กองหลัง พี เอส วี มันดักได้หมดเลยเว้ย อื้อหือ เอาเสียมันครับ
Not the greatest pass, easily intercepted.
อาสเต้ โอ้โหหลายจังหวะไปหน่อยโอ้ยแล้วก็เสียบอลในแดนกลางยังมี ริสดังซ้อนได้ครับ ยี่สิบแปดนาทีแล้วนะเรายัง บุก พี เอส วี ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ แลมตี้มาอีกทีครับให้กับ
Santiago Ascasibar.
อาชาซิบา พอซาเปียเทค Nope. แล้วโอ้โห
Perfectly positioned to take it away.
จ่ายก็ ติดอีก โอ้โหมันดักดีเว้ย ลูกนี้อ่าแลมตี้ได้มาให้กับแอสคาซิบาบิซูมาชิปออกมาอาซาเต้จังหวะนี้สัดโอ้โห
Goalkeeper in great form.
เซฟได้ครับ
Absolutely stunning save there.
โอ้โหโค้ชประหยัด บอกสามสิบนาทีเพิ่งจะได้บุกครั้งแรก
That is brilliant.
แล้วเปิดมาลูกนี้
So the corner played into the box.
พี เอส วี ออกมาได้ครับ
Well, it has come to nothing.
ทอสซาให้กับอัสคาซิบา ลองกันครับออกมาแดนกว้างให้กับคูกุเรีย
Cucurella
เปิดเข้าไป
played towards the back post.
ลูกนี้ไม่ได้ มงครับ
Well, he failed to get it away.
เว็บสเตอร์อีกทีครับเอ้าเขี่ยไม่ขาดแล้ว
And this situation could be dangerous.
พี เอสวี ขึ้นมาจังหวะนี้ปัปเปอร์ ยิงโอ้โหยังบล็อกไม่
It's got to be!
ได้ครับ
Brilliantly blocked.
โอ้โหเกือบโดนเปียเทคปาดยาวมาให้กับ ทอสซาไม่ถึงครับจังหวะนี้ แอสคาซิบามาอีกทีครับ ลูกนี้เลี้ยงมาสุดตีนแล้วก็ให้กับบิซูมารอรอรอ
Bissouma.
อาซาเต้
Alzate.
ขึ้น ยากเดี๋ยวเดี๋ยวรอคูกุริยา
Options in the centre.
คืนมาอาซาเต้อีกทีแล้วก็เปิดเข้าไปลูกนี้ ไม่มีใครรอคูกุริยาได้แล้วบิซูมายิงลูกนี้โอ้โห
Struggling to get it away.
ถ้าลูกนี้ยิงเข้าไปนะครับจังหวะเปลี่ยนแน่นะครับโอ้โหโคตรน่าเสียดายเลยครับลูกนี้ ครึ่งหลังครับ
The two teams say to each other,
ตอนนี้เรา
whatever you can do, I can do just as well.
รูปเกม ในครึ่งแรกเราเป็นรองอยู่นะครับครองบอลก็ไม่ค่อยได้นะครับแล้วเกมบุกก็ทำไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ จังหวะนี้เราขึ้นมาที่อาซาเต้พลิกสวย ครับเลี้ยง
An awful lot of green space to run into.
มาแล้วลูกนี้เปียเทครอตรงกลางเปิด มาไม่ได้ครับ
Dealt with that ball comfortably.
พี เอส วี โต้กลับอีกทีไหมอ่าไม่โต้ขึ้นหลังลูกนี้มาคูคูเรย่า
To advance, a lot of options here.
รอครับบิซูมาสองไหมอื้อหือจ่ายก็ติดอีก
But quick thinking defensively.
ดักดีชิบเป่งเลยเว้ย เจาะยากนะครับ พี วี นี่ไม่ไม่ธรรมดานะครับ
And giving it away.
อาซาเต้ มาอีกทีครับให้กับเปียเทคแล้วทอสซาให้ กับเปียเทคหลุดแล้วสันลูกนี้โอ้โหมึงเซฟได้อีกโอ้โหมึงก็
This could pose problems for the defender. Really fine goalkeeping, good diving stop.
เหนียวเกิน ตอนนี้ พี เอส วี เริ่มขยับแท็กติกกันแล้วนะ ครับท่าทางจะเอาแล้วนะฮะส่วนโค้ชประหยัดก็เริ่มสั่งลูกทีมเข้ามาวอร์มนะโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดน่าดูเลยนะครับนี่มันเกมอุ่นเครื่องไม่ใช่ว่าเครียดกัน
Corner coming up.
พี เอส วี มาลูกนี้เราปั๊มบอลไว้ได้อัสคาซิบาจ่ายมาให้กับ คืนมาที่แอสคาซิบาอีกทีแล้วเปียเทคมาอีกทีครับลูกนี้รอ
Danger here as he runs at them.
ล็อกหนึ่งทีแล้วก็ปั่นโอ้โหมึง เซฟอีก
To move across and deal with the danger.
แล้ว โอ้ยยิงยังไงก็ไม่ผ่านมือครับโอ้โหวันนี้ประตู พี เอส วี เหนียวเหลือเกิน นี่ครับอื้อหือจังหวะปั่น
They will make the change now.
พีเอส วี เปลี่ยนอีกตัวนะครับเอาไอ้เจ้าหนูมาดุยเก้ลงมานะครับไอ้ตัวนี้ผมก็ชอบนะดาวรุ่งของ พี เอส วี ตัวนี้เก่งนะ แล้วเราเปิดเข้าไปลูกนี้ พี เอส วี สกัดมาได้ครับ พอสาม ลูกนี้เปิดเข้าไปแล้วเว็บสเตอร์คนเดิมครับโอ้โหยิงขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นัดนี้ต้องเป็นกองหลังยิงประตูเลยครับกองหน้าเจาะไม่เข้าครับจังหวะนี้เจ้าตัวยืนเดี่ยวๆอยู่ที่แถวสองเลยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นประตูปลดล็อกเลยครับ พี เอส วี มานะครับ ป๊อปเปอร์ ออกมาทางขวานะครับตอนนี้ นาทีที่หกสิบเก้าแล้วนะ พี เอส วี ก็เริ่มทำเกม ลาลาน่า ลูกนี้โอ้โห ยังคุกคิกอยู่แดนกลางแล้วเบียดลูกนี้ลัมตี้ยังเบียดไว้ได้ครับตัวเล็กนะแต่บังบอลดี มาแล้วครับเปียเทคมาให้กับอัลซาเต้ลูกนี้โอ้โหไปไม่ได้ครับฝืนครับลูกนี้ พี เอส วี ตัดได้มาตรงกลางครับ แม็กซี่ได้บอลครับ ออกมาทางซ้ายให้กับแม็กซ์ แหมจับบอลแปลกๆเว้ย ตรงนี้โอ้ยังไม่ครับเอาตัวรอดได้ครับ พี เอส วี มาทาง ซ้ายยังขึ้นมาอยู่ เปิดลูกนี้แลมตี้ช่วยเคลียร์ไว้ยังไม่พ้นครับ พี เอส วี ยังมาอีกบรูมาโอ้เข้ามาได้แล้วลูกนี้แม็กปล่อยมาให้กับป๊อปเปอร์แล้วคืนมาแม็กยิงลูกนี้โอ้โหชนคาน แล้วโอ้ดัง โดนเตะอัตูดิเคลียร์ไปก่อนครับลูกนี้เคลียร์ไปครับเคลียร์ไปเคลียร์ไป ลิ้นพัน พี เอส วี ยังมาอยู่ครับลูกนี้มาดูเก้ แม็กซี่ปั่นแล้วโอ้โห โดนจนได้ครับ โอ้โห พี เอส วี ขึงเราอยู่นานครับเอาประตูตีเสมอจนได้นะ โอ้ยลูกนี้ก็ถือว่าสุดความสามารถนะครับของลาฟามันแล้วนะลูกนี้ดูปั่นครับโอ้โหเช็ดคานเข้าไปเลยครับถือว่าเป็นประตูที่สวยนะครับ ต้องยอมเลยครับลูกนี้ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนยกแผงเลยนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นของเรานี่ stamina ไม่เหลือแล้วนะครับวิ่งกันไม่ไหวแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาเน้นลงมาช่วยกันรับทั้งทีมเลยแล้วกันนะครับคนที่ยังไม่เคยได้ลงสนามก็จะจับลงให้หมดเลยนะครับนัดนี้ก็เดี๋ยวถือว่าทดลองแท็กติก drop back เป็นในตัวด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนเกมรุกก็เป็นแผนโต้กลับฉับพลันนะ ถือว่าลองแท็กติกกันเลยนะครับ พี เอส วี ยังมาอยู่นะครับจังหวะนี้ ทางซ้ายยังมาเหมือนเดิมลูกนี้ แล้วโอ้โหยังติดพันอยู่ในกรอบเขตโทษโอ้ยบอลมันมีแม่เหล็กไงวะแล้วโอ้โหจ่อๆอย่างนี้ ชิ่งกันในเขตโทษโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โดนนำสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห สองประตูในสี่นาทีครับ พี เอส วี นาทีที่แปดสิบห้าแล้วครับ พี เอส วี ยังได้ ครองบอลอยู่ไม่หยุดเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ทีมเรากำลังเสียเปรียบนะ อืม พี เอส วี ยังมาอยู่นะครับ ลูกนี้
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
กดดันเหลือเกินครับ นาทีที่แปดสิบขึ้นไปนี่ พี เอส วี บุกหนักเหลือเกินนะครับ แล้วยิงมาลูกนี้เรายังช่วยสกัดกันครับ นักเตะเราเหมือนหมดแรงนะ เคลียร์บอลไม่เคยจะขาดเลยครับ นี่แล้วมาอีกทีเสียบไป ยังคึงไว้ยังเว็บสเตอร์เคลียร์ไม่ได้แล้ว โอ้โหจ่อจอลาฟามัน
And that's a high quality stop.
โอ้ย
But he's gone short with it.
มาอีกครับ บี เอส วี เราเคลียร์บอลออกไปไม่ได้เลยนะครับไบรตันตอนนี้แล้วแย่งมาป๊อปเปอร์เว็บสเตอร์ ดังกอส โอ้โห ไปออกไม่ได้อีกครับ ติดแล้วป๊อปเปอร์ลูกนี้ซัดระยะไกลเรียบร้อยครับ โอ้โห
From so far out,
พี เอส วี ครับได้ประตูที่สามเลยครับ โอ้โห แค่สิบนาทีเท่านั้นนะ
unstoppable.
พี เอส วี ยิงเราสามประตูเลยนะครับ และที่สำคัญไอ้ป๊อปเปอร์นี่มันเป็นเด็กเก่าไบรตันด้วยครับ โอ้โห แสบจริงๆ ต้องยอมรับครับ สิบ นาทีสุดท้าย
Well, here it is again, and just look at this.
นี่พีเอสวีบุกเรา หนักมากเลยนะครับ
It's such good technique. It's a wonderful strike from that range.
เราไม่สามารถแกะเพจออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะครับ ทีมเราก็แพ้ไป สาม ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ ทำให้เราจบฟุตบอลอุ่นเครื่องที่ รอบนี้นะครับ
Well, they won most of the individual battles all over the park today, and that was key to their comfortable win in the end.
แหมต้องยอมรับครับ นัดนี้เราผู้เล่นเราเหนื่อยด้วยนะครับ แล้วเรา ก็สู้ไม่ได้ จริงๆนะครับ
It was a really composed display in a very important game.
ส่วนอีกคู่โอซาซูน่านะครับ ก็ชนะปอร์โต้ไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนนัดชิงเราไม่สนใจแล้ว ไม่ไปดูแล้วกลับดีกว่าครับ <laughs> อ่ะสรุปเราได้เงินกลับอังกฤษมา สามจุดเจ็ด ล้านนะครับ กับรอบ semi-final เนาะ แล้วก็จะเหลือเวลาอีกแค่ สี่ สัปดาห์ก่อนเตะพรีเมียร์ลีกนะครับ ระหว่างนี้ก็จะลงจัดซ้อมทุกรายการให้เป็น A ให้หมดนะฮะ จะได้พัฒนากันเยอะๆนะครับทางด้าน scout ของเรานะครับ ก็คือเจ้าโทมัสแฟนสกินนะฮะ ได้เวลาไปหาเยาวชนมาได้แล้วนะครับ ที่แรกที่ผมอยากจะส่งไปนะครับ ก็จะเป็นอเมริกาเลยนะครับ หลังๆมาเนี่ยนักเตะดาวรุ่งจากอเมริกาเริ่มจะมีให้เห็นในยุโรปเยอะแล้วนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบพวกดาวรุ่งจากอเมริกานะ ให้ไปหาตัวริมเส้นมาแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้แบ็คมามั่งเปล่านะ เราอยากเสริมแบ็คเหมือนกันนะครับ มีสปอร์ติ้งนะครับ ก็ได้ยื่นซื้อแม็กอลิเตอร์นะครับ มาที่ สิบล้านสามแสนนะครับ แต่ค่าตัวของแม็กอลิเตอร์เนี่ยสามารถดึงเชงไปได้ถึง สิบสาม ล้านเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยดูดีกว่า โอ้โห เขาให้ สิบจุดสาม ล้าน แล้วก็เพิ่ม sell on clause มา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไม่อยากได้อะครับ เราอยากได้เป็นเงินก้อนอะขออีกสัก สาม ล้านได้ไหมอะแหมทีมก็ออกจะใหญ่นะ ไม่น่าเคี่ยวหรอก นะเห็นไหมคุยจริงๆก็คุยง่ายแหมทำเป็นดึงเชงเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยี่สิบเจ็ดล้านนะครับแหมพอสำหรับไปซื้อกาเฟนแบกแล้วนะครับเจ้ากาเฟนแบกนี่ค่าตัวตอนนี้เขาตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านนะครับมาเจอกันหน่อยสิอ่ะลองเชิงก่อนเลยนะครับส่ง เอ็ม วี ปูที่มีค่าตัว เจ็ดจุดห้า ล้านไปนะครับแล้วก็เพิ่มเงินให้อีกสิบห้าล้านนะ ก็ตกราวๆ ยี่สิบสองจุดห้า ล้านนะครับเป็นค่าตัวที่เราเสนอไปนะ เอ็ม วี ปูบอกดิวไหนมึงก็เอากูไปแลกตลอดอ่ะ ยี่สิบเก้าจุดหก คือราคาที่อาแจ็คต้องการนะครับราคายังโหดเลยนะครับผมคิดว่าเราน่าจะซื้อได้ในราคาต่ำกว่านี้นะครับเห็นโค้ชประหยัดอยากได้เนี่ยแหมชาร์จกูซะเต็ม max เลยเดี๋ยวผมยื่นต่อไปที่ยี่สิบสี่ล้านนะครับราคานี้ก็ถือว่าสูงแล้วนะสำหรับเด็กอายุสิบเก้านะครับอ่าลดลงมาเหลือ ยี่สิบแปดจุดสอง นะครับโอ้โหราคานี่มึงดูตังกูด้วยสำหรับผมคิดว่ากาเฟนแบกในยี่สิบห้าล้านถือว่าเป็นราคาที่สูงมากแล้วนะครับฉะนั้นผมจะยื่นกลับไปที่ราคายี่สิบห้าล้านเนี่ยแหละครับ ตื้อหน่อยครับอยากได้เหลือเงินไว้สองล้านนะครับไว้จ่ายค่าจ้างพวกมันเนี่ยแหละครับเออยอมสักทีโอ้โหทำเป็นดึงเชงเราได้ไลอันกาเฟนแบกมาแล้วครับสัญญาส่วนตัวนะครับจะอยู่ในตำแหน่ง crucial นะครับระยะเวลาเป็นห้าปีนะครับอยู่ยาวๆไปเลยนะครับส่วนค่าเหนื่อยของกาเฟนแบกนะครับโค้ชประหยัดให้ถึง สามหมื่นห้าพัน เลยนะครับถือว่าเพิ่มจากตอนอยู่อาแจ็คเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ signing bonus หนึ่งแสน บาทนะครับเดี๋ยวเข้าทีมมาแล้วก็ส่งฝึกโปรแกรม Box to Box เลยนะครับเพิ่ม Attack Work Rate นะครับเป็น High นะครับจะได้ทำเกมบุกโหดๆนะสำหรับเจ้ากาเฟนแบกและเดี๋ยวนักเตะเก่าที่รับค่าเหนื่อยสูงๆอยู่แล้วนะครับเราจะคุยสัญญากันใหม่นะแล้วก็อัปเดตบทบาทภายในทีมในตัวด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้บางคนค่าเหนื่อยยังสูงปี๊ดอยู่นะแต่มันเป็นตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับฉะนั้นเดี๋ยวต้องปรับสมดุลภายในทีมก่อนนะครับไม่งั้นทีมชิบหายหมดแน่ครับอ่ะแล้วก็เซตเบอร์นะครับกับแต่งตัวเตรียมความพร้อมก่อนเข้าพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลที่แท้จริงของไบรตันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับโอ้โหรู้สึกตื่นเต้นจริงๆครับ
Thank you everyone for joining us. We're going to start questions now.
แฟนไบรตันต่างพูดถึงฟอร์มของลูกทีมโค้ชประหยัดในช่วงปรีซีซั่นที่ถือว่าทำผลงานได้น่าประทับใจมากเลย และตอนนี้โค้ชประหยัดรู้สึกยังไงกับเกมแรกอย่างเป็นทางการครับ
พวกเราฝึกซ้อมกันอย่างหนักผมประทับใจกับเด็กชุดนี้มากและผมคิดว่าเด็กชุดนี้จะพาไบรตันประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันโอเค นะ
Okay, guys, we're going to wrap this up now.
บ๊ายบาย
Thank you very much for attending.